สวัสดีครับ วันฟ้าครึ้มๆ อยู่กับบรรยากาศฟ้าครึ้มฝน นี่ก็มีโอกาสได้มาวางท่อหน้างานลาดพร้าว ฮ้อนเป็นตาหน่ายครับพี่น้อง บรรยากาศ บ่แม่นอาบน้ำ ฝนก็ตก แดดก็บ่มีเด้ แต่มันฮ้อน มีคนงานทั้งเบิด หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด คนงาน 10 คนครับ บรรยากาศหน้างานก็ประมาณนี้นะครับ วางท่อห้องน้ำ วางท่อระเบียง จบคลิปส่ำนี้นะครับเนาะ ฮ้อน สวัสดีครับ